ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งตอนปลาคอหรือว่าปลาช่อนสาวรุ่งตอนบักใหญ่เลย สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง วันนี้สาวรุ่งสิแกงปลาช่อน แกงปลาช่อนใส่ดอกผักกาดพี่น้อง แกงปลาช่อนใส่ดอกผักกาด อาจสิเหลื่อมแน่มบแมบมบแมบในก็ขอโทษขออภัยเด้อ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แกงปลาช่อนพี่น้องปลาช่อนสาวรุ่งก็สับ หั่นเป็นตอนล่างเรียบร้อยแล้ว ปลาเป็นปลาคอนาพี่น้อง ปลาคอนาสองโตแกงสองโต ก็มีหัวสิงไค พริกแล้วก็หอมแดงเดี๋ยวสาวรุ่งสิตำเนาะเป็นเครื่องแกง หัวสิงไคนี่สิตำใส่พร้อมแล้วก็สิใส่เป็นหัวพร้อม ดอกผักกาดสาวรุ่งก็ล้างแล้วเดี๋ยวสิ ซอยให้เบิ่งนำกันเนาะ ดอกผักกาด ดอกขาวๆงามๆ ใบผักบัวกับผักอีตู ผักอีตูมันซ้ำพี่น้องในตู้เย็นแต่ก็หอมเลยพี่น้อง มันซ้ำอยู่มันเย็นตู้เย็นไหลมันรสซ้ำแต่ก็หอมแล้วก็ใส่ใบผักบัวเนาะ ซอยดอกผักกาดพี่น้อง เอาเป็น จังซี่ออก ยันใหญ่ผ่ากลางแนวนี้เนาะเนาะ สีดอกใหญ่ ผ่ากลางเลยสีดอกใหญ่ หั่นเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ดิ บ่ใหญ่บ่น้อยพอดี ดอกพอดีพี่น้องเป็นตาแซ่บเนาะ เดี๋ยวสิตำเครื่องแกงบัดนี้เนาะ ตำเครื่องแกง พริกลง หอมแดงลง ซอยหัวสิงไคลง ตำ หม้อฟดแล้วพี่น้อง น้ำฟดแล้วสิเอาเครื่องที่เขาตำไว้ลง สิมัวแน่เด้อพี่น้อง ควนหม้อ จิงไข่ลงพร้อม ก็สิมาปรุง ใส่เกลือ น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าขาดบ่ได้นะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็สิใส่ผงนัว หน่อยนึง หม้อเริ่มฟดเริ่มเดือดแล้วสิเอาปลาลงบัดนี้ เดี๋ยวสิเอาปลาลงนะ เอาปลาลง ปลากับบ่เดียวก็สุกนะพี่น้องเนาะ ปลาคอบ่เดียวก็สุก เดี๋ยวสิเอาดอกผักกาดลงเลยพี่น้อง ดอกผักกาดใส่เลย สุกพร้อมกันเลยพี่น้องเนาะ แกงดอกผักกาดใส่ปลาช่อนพี่น้อง หม้อฟดแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บมันแกงดอกผักกาดใส่ปลาคอพี่น้อง เป็นตาแซ่บ อาหารแบบบ้านๆอาหารอีสานบ้านเฮา ง่ายๆเนาะพี่น้องบ่ยุ่งยากเดี๋ยวสิซีมมันกัน อืมอยากจางหน่อยนึงพี่น้อง อยากจางหน่อยนึงเดี๋ยวจะเอาเกลือมาเติมเนาะ ใส่เกลือเติมเกลืออีกหน่อยหนึ่งซีมใหม่พี่น้อง อืมแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาคอนา ปลาคอบ้านเลยพี่น้อง บ่เป็นป่าเลี้ยง ก็ปรุงหม้อแล้วพี่น้องเลยจะเอาผักอีตู กับใบผักบัวหรือใบต้นหอมใส่ ผักอีตูมันก็ซ้ำอยู่ในตู้เย็นพี่น้อง อากาศก็เย็นแน่ อืมพี่น้องมันต้นป่าพี่น้องปลาคอเป็นตาแซ่บตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ ดอกผักกาดก็สุกพอดีเลย อาจิตักใส่ถ้วยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งสะลุงสิตักใส่ถ้วย ถ้วยมาแล้วพี่น้อง ถ้วยมาแล้วสิตัก เอปลาคอพี่น้อง ตักปลาคอใส่ ดอกผักเป็นตะแซ่บนะพี่น้องเนาะ สิเอาน้ำเทใส่เลยนะพี่น้องเนาะเทน้ำใส่เลย ตะแซ่บบ่พี่น้อง ถ่ายใกล้แน่พี่น้องย่านพี่น้องบ่เห็นน้ำกัน ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งตอนปลาคอหรือว่าปลาช่อนสะลุงตอนบักใหญ่เลย ตาแซ่บนะพี่น้อง แกงปลาช่อนใส่ดอกผักกาด ขอบใจนะที่เขามาเบิ่งมาชมบ่าวน้อยสาวรุ่งมาเป็นกำลังใจขอบใจเบิดสุขุสุคน ปีใหม่ฟ้าใหม่สุขภาพแข็งแรงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย ขอบใจขอบคุณค่ะ